มาแล้วครับ
น้ำเช้าครับ
น้ำเช้าครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับ
ตัวแรกครับของทริปนี้
น้องบิน บินสุราษฎร์นะครับ
บินสุราษฎร์ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าปลาอะไรครับ
เออ
เอาขึ้นก่อน เห็นตัวขาวมาแล้วครับ ขาวมาแล้ว ขาวมาแล้ว ขาวมาแล้วครับ มา
ออกมา
สวยมากครับ โอ้ ไซส์ ไซส์ มีไซส์ เอา
มีไซส์ครับ มีไซส์ตอนนี้
มีไซส์ครับ
เอาจับ จับ จับ
มวยยังไงกัน
โอ้ ตัวสวย เอายก
หัวเลยพี่มุก
ไม่ใช่ต้องนั่น
ตัด
เดี๋ยวผมตกเอง มึงไม่ตกใช่ไหม
ตัด ตัด
ยกมาหน่อย
ยกขึ้นมาน้องบิน
มันจุติดตาร่อง ตาร่องมันจะได้
ยก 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 เอา ยก ลองเงยหน้าขึ้นมา โอเค